ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Easy Lifestyle and DIY ของเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเจ้ารถไฟฟ้ามินิตัวนี้นะครับผมจะพามารีวิวตัวนี้นะครับว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้สีแดงนะครับน่ารักเลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่ารถที่ไม่ใช้น้ำมันนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับจะประหยัดน้ำมันประมาณไหนนะครับผมไปดูคุณสมบัติกันเบื้องต้นเลยนะครับมาพร้อมกับ รีโมทนี่เลยนะครับผม โอเคนะครับไปดูกันเลยครับ นะครับผมสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับเป็นรถนำเข้ามานะครับผมมีขนาดรถนะครับมีความกว้างความยาวความสูงนะครับอยู่ที่100คูณ210คูณ170เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้จุน้ำหนักได้ประมาณ250กิโลกรัมเลยนะครับผมนี่นะครับสวยไหมครับมีที่วางของด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ก็โอ้ อันนี้มันมีสัญญาณกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดปลดล็อกก่อน โอเค อันนี้นะครับก็จะมีที่ใส่ของนะครับด้านหลังที่ใส่ของเขานะครับจะมีด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ มีด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับนี่ฮะ มีด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับก็สามารถเก็บของได้นะครับสัมภาระได้ นะครับผมล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ กับแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับที่อยู่ข้างในนะครับขนาด48โวลต์นะครับ20แอมป์อเวอร์นะครับผมจะมีจำนวนแบตเตอรี่อยู่ข้างในประมาณ4ลูกนะครับ มาดูรูปร่างหน้าตากันก่อนนะครับ ว้าวรูปร่างหน้าตาถือว่าโอเคนะครับสวยอยู่นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวเบรกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับรูปร่างหน้าตาภายนอกก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ จะมีโช้คให้นะครับเดี๋ยวมาดูก่อน นะครับรูปร่างหน้าตาด้านหลัง นะครับ ด้านหน้านะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่นะครับ ผมว่าทรงมันก็คล้ายๆรถตุ๊กๆนะแต่ว่ามันก็ มีอยู่4ล้อนะครับ4ล้อ ข้างในก็จะมี นะครับระบบ สปริงโชคให้นะครับ จะมีก้านจับให้นะครับมีไฟ เลี้ยวไฟเบรกนะครับไฟหน้านะครับ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับไซส์นี้นะครับ เห็นไหมครับ10 100/90นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับสามารถบีบอารมณ์ได้เนาะ เบรกมือตัวนี้เป็นที่พักแขนนะครับพักแขนก็สามารถยกได้นะครับ ยกได้เนาะ ดูด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นที่พักเนาะ อันนี้ก็สามารถนะครับนั่งได้ประมาณ3คนนะครับ 3-4 คนถ้าเป็นเด็กก็น่าจะได้ประมาณ4คนนะครับด้านหลัง นะครับมีไฟก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ โอเคด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็ จะมีที่ล็อกอยู่นะครับ เราก็สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้นะครับ เปิด นะครับด้านหลังมีอะไรนะครับด้านหลังมีอะไร ถ้าเราลองยกขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นกล่องนะครับเก็บสัมภาระอีกนะครับก็จะมีตัวชาร์จแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็น output อยู่ที่นะครับ48 โวลต์ DC นะครับ3 แอมป์นะครับผม Input ไฟบ้านนะครับ220 โวลต์นะครับทั่วไปนะครับผมตัวนี้นะครับเราก็สามารถชาร์จประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะครับ ถ้าแบตมันหมดก็ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับผม ก็มีที่ล็อกให้นะครับ นะครับส่วนเบาะหน้านะครับส่วนเบาะหน้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้อีกนะครับเบาะหน้านะครับตัวนี้เรายกขึ้นมานะครับจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนาะ ก็สามารถเก็บของแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับพักแขน ก็สามารถเก็บได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าจอนะครับอ๋อตรงนี้นะครับสามารถปรับลงนะครับกดลงได้ในกรณีที่เราต้องการที่จะขึ้นเนินนะครับมันก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับขึ้นเนินสูงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองมานั่งดูนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มเบรกนะครับเบรกนี่จะมีอยู่2ข้างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคนะครับสำหรับเบรกนะครับก็จะมีอยู่2ด้านนะครับก็จะมีเบรกมือนะครับตัวนี้นะครับสามารถเบรกได้นะครับ เบรกปุ๊บเราสามารถล็อกเบรกได้เลยในกรณีที่เราหยุดรถนะครับแบบนี้นะครับ เนาะแบบนี้นะครับแล้วก็จะปลดนะครับเบรกก็คือเราเบรกขึ้นมานะครับอันนี้คือการหยุดรถนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีเบรกเท้านะครับเบรกเท้านะครับเราสามารถเบรกเท้าได้ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น เบรกมือนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถดึงขึ้นมาปกตินะครับถ้าเราจะปลดล็อกแล้วก็กดนะครับกดแล้วก็กดลงไปนะครับเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนรถทั่วไปเนาะ ทีนี้มาดูระบบนะครับของ หน้าจอนะครับ หน้าจอเขาก็จะมี ไฟสถานะบอกนะครับว่าจะเป็นการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับจะมีปุ่มแตรอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนตัวนี้นะครับไม่ทราบว่าเพื่อนเห็นกันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับนะครับในส่วนของ การทำงานนะครับของ motor นะครับก็คือถ้าเราเร่งมาขวาสุดก็คือจะเป็นโหมดที่สำหรับการวิ่งนะครับในความเร็วสูงสุดของเขา นะครับถ้าทั่วไปก็หมุนมาอยู่ต่ำๆนะครับ ก็จะเป็นการปรับแรงดันไฟฟ้านะครับของผมที่ใช้งานอยู่ทั่วไปผมก็จะปรับไว้อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ D ก็คือเดินหน้านะครับ R ก็คือถอยหลังนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสัญญาณแตรเตือนนะครับ โอเคมาดูนะครับคันเร่งนะครับอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะถอยหลังหรือเดินหน้านะครับหมุนจะมีตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าที่ตรงนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่นะครับตรงนี้นะครับเอาเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูระบบของเขานะครับ อันนี้ก็คือ ตัวกุญแจนะครับปุ๊บ นะครับหมุนทีนึงนะครับจะสังเกตนะครับเห็นนะครับไอตัวนี้สถานะของแบตเตอรี่นะครับสถานะของแบตเตอรี่ก็จะบ่งบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้หายไป1ขีดนะครับ ถ้าเปิดอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเปิดไฟหน้าด้วยนะครับเปิดไฟด้วยแต่ถ้าเราเปิดเฉพาะตัวทำงานกรองกลางวันถ้าเราไม่ได้เปิดไฟหน้าแล้วก็หมุนมา1ทีนะครับแค่นั้นเองนะครับ เนาะอันนี้นะครับเป็นสัญญาณแตรนะครับ สัญญาณแตรตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่นะครับเห็นไหมครับ เลี้ยวขวานะครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรละอันนี้คือเดินหน้ากับถอยหลัง ในถอยหลังก็จะมีสัญญาณเตือนตลอดนะครับ ถ้าเดินหน้าก็จะไม่มีสัญญาณเตือนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ แบบนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับเบรกก็จะมีไฟที่อยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเบรกก็จะมีไฟที่อยู่ด้านหลัง นะครับอันนี้ก็เป็นการปิด นะครับส่วนสัญญาณนะครับ สัญญาณเตือนนะครับสัญญาณแจ้งเตือนอะลามนะครับของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ จะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือมีเบรก นะครับมีสัญญาณเตือน นะครับแล้วก็จะมีปลดล็อก แล้วก็ล็อกปุ่มนะครับก็เหมือนรถทั่วไปนะครับผมถ้ามีคนไปจับนะครับสมมติว่าเราล็อกอยู่ นะครับแล้วมีคนไปจับรถหรือว่าเขย่ารถมันก็จะเสียงดังนะครับ นะครับมันก็จะเสียงดังหรือว่าขึ้นไปนั่ง นะครับแล้วก็สามารถปลดล็อกได้ นะครับก็สามารถปลดล็อกได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว รถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ4ล้อนะครับตัวนี้นะครับ มี4ล้อ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสวยดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับเขาบอกว่านะครับตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้ประมาณ250กิโลนะครับผมแล้วก็ขึ้นทางลาดชันได้ประมาณ25องศานะครับซึ่งผมลองมาละก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็วิ่งต่อเนื่องได้ประมาณทัก 30-40 กิโลนะครับผมในทาง เรียบทั่วไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะครับก็จะเต็มแล้วนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสวยไหมครับเพื่อนก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบในการทำคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะครับผม ตอนเข้าโค้งก็ ได้หลายๆ